ชื่นกลิ่น รองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรอำเภอท่าตะโก
ครับในวันนี้
กับผมนายสมศักดิ์ประภาชัยมงคล
อบต.ดอนคา
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลดอนคา
เปิด จุดตรวจจุดบริการประชาชนช่วงเทศกาลปีใหม่ 2565
ในนามของผู้จัด โครงการขอขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธาน
โดยมีกำนันผู้ใหญ่บ้าน สมาชิกอบต.
ในพิธีเปิด
ของตำบลดอนคามาร่วมพิธี
โครงการจัดตั้งจุดตรวจจุดบริการประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2565 ในวันนี้ ตามพระราชบัญญัติกำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพุทธศักราช 2542 และที่แก้ไขเพิ่มเติม หมวด 2 มาตรา 16 วงเล็บ 30 กำหนดให้องค์การบริหารส่วนตำบล มี หน้าที่
ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลดอนคา
ครับตอนนี้ท่านพันตำรวจโทอิสราชื่นกลิ่น
พี่น้อง ข้าราชการ
รองผู้กำกับฝ่ายป้องกันและปราบปรามสถานีตำรวจภูธรท่าโก
หัวหน้าส่วนราชการ นะครับและ
กล่าวเปิด จุดตรวจจุดบริการประชาชน
สมาชิก
ช่วงเทศกาลปีใหม่ 2565
องค์การบริหารส่วนตำบลดอนคา กำนันผู้ใหญ่บ้าน
บริเวณหน้าที่ทำการอบต.
และพี่น้องอาสาสมัครครับทั้งมีอปพลนะครับมีอาสาสมัครต่างๆนะครับ
ตำบลดอนคา
ครับ ก็ ผมรู้สึกเป็นเกียรตินะครับที่ได้มา เป็นประธานในการเปิด โครงการตั้งจุดตรวจจุดบริการประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2565 นะครับ ขององค์การบริหารส่วนตำบลดอนคาครับ ก่อนอื่นครับก็ขอแนะนำตัวก่อนครับพอมาใหม่